สวัสดีค่ะสถานการณ์บ้านเมืองระดับนี้เลยนะคะน้ำท่วมเยอะขนาดนี้จะไม่พูดถึงเรื่องนี้ก็คงจะเชยนะคะวันนี้พิมก็เลยจะมา โชว์ให้ดูว่าพิมจัดชุดคิทเอาไว้นะคะสำหรับเป็นแบบ survival kit แบบผู้หญิงนะคะว่าอะไรบ้างที่พิมจะต้องการ ใช้ถ้าเกิดสมมุติต้องไปอยู่ในศูนย์พักพิงนะคะก็คืออยู่ในใบเท่านี้แต่ว่ายังมีแยกไปนะคะคือถ้าเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ก็คือใส่ในกระเป๋าหนึ่งแต่ว่าอันนี้คือของใช้ส่วนตัวจริงๆนะคะถ้าอยากทราบว่าพิมจะแพ็คอะไรไปบ้างแล้วก็ติดตามชมได้เลยค่ะเวลาจะเปิดกระเป๋าใบนี้พิมก็คงต้องระวังนะคะเปิดมันจะโพกกระเด็นเพราะว่ามันอัดแน่นมากนะคะไปด้วยของทั้งหลายนะคะก็คือนี้พิมจะค่อยๆหยิบมาทีละชิ้นนะคะเพื่อให้เห็นว่าพิมแพ็คอะไรไปบ้างโดยที่แบบว่าไม่ได้เรียงตามลำดับนะคะอย่างแรกใครเห็นนี้แล้วยืดออกมาแน่นอนค่ะอุปกรณ์เสริมนะคะพิมไปด้วยกันทุกที่นะคะติดไปด้วยกันไม่ว่าจะที่ไหนเพื่อนกันไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะคะพัดค่ะอันหนึ่งแล้วก็แป้งฝุ่นนะคะกระป๋องเล็กหลังจากที่ล้างหน้าล้างตาอะไรเรียบร้อยก็มีแป้งฝุ่นใช้มีอยู่ในถุงซิปล็อกเล็กๆนี่นะคะมี cotton bud มีสำลีแล้วก็มีหนังกระติกสำหรับมัดผมนะคะ เต็มที่เพราะว่าเราจะไปโอ้โหสยายนางแบบอยู่ที่ศูนย์อพยพคงไม่ใช่นะคงจะมัดผมมัดปีอะไรขึ้นไป มีผ้าอนามัยหรือว่า อะไรแบบนี้สำหรับ เผื่อในวันนั้นนะคะแล้วก็มีเจ้ามีดพกแบบนี้ด้วย หรือใครมียี่ห้อไหนแบบอื่นอะไรก็เอานะคะมีดพกสำคัญมากเพราะบางทีเราจะเป็นโอ้โหถ้ามีไขควงโอ้โหถ้าเกิดมีอะไรเงี้ยไม่อยากให้มีนาทีที่แบบว่าโอ้โหรู้งี้เอามาเราก็ถือไปเลยละกันนะคะแล้วก็มีโทนเนอร์ค่ะขวดเล็กหลังจากล้างหน้าแล้วก็มีนี่อันนี้นะคะสบู่ล้างหน้าของแพรไหมที่มันเป็นแบบหัวปั๊มออกมาแล้วเป็นโฟมเลยนะคะแล้วมันก็ขวดเล็กพกพาง่ายสะดวกแล้วก็ใช้ได้นาน แล้วก็มีครีมกันแดดนะคะลืมไม่ได้สำหรับใบหน้านะคะ อันนี้เซรั่มใส่ผมสำหรับใครที่ผมสั้นก็ไม่ต้องเอาไปก็ได้แต่พิมก็คิดว่าเอาไปหน่อยละกันไหนๆก็ไหนๆละมีแปรงสีฟันนะคะถามบอกทำไมพี่แพ็คแปรงสีฟันไปเลยล่ะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเวลาน้ำท่วมมาก็วิ่งเข้าไปเก็บอันที่ใช้อยู่แล้วก็ได้ถึงเวลาน้ำมาบางทีมันไม่เตือนนะคะคือแม้กระทั่งจะหยิบกระเป๋าตังค์โทรศัพท์ยังลืมเลยคือเราต้องการแพ็คทุกอย่างพร้อมอย่างนี้ปุ๊บหิ้วใบเดียวไปแล้วรู้ว่าไม่ลืมอะไรเลยอะไรประมาณนี้ค่ะมีที่ล้างเครื่องสำอางนะคะ <laughs> ยังมีอันนี้อยู่เลยให้เห็นว่าซื้อตอนโปรโมชั่นจริงๆนะคะแล้วก็มีอันนี้เป็นแบบว่าเหมือนเซรั่มอะค่ะนะคะเป็นเซรั่มไข่คาเวียร์แบบนี้ ก็อยู่ในกระปุกที่เล็กๆเพราะว่าพิมตักแบ่งจากกระปุกใหญ่เอาไว้นะคะก็คืออยู่ในนี้เล็กมากเลยสะดวกที่จะพกพามี lip conditioner นะคะมีน้องหวีอันเล็กๆแบบนี้ แล้วก็จะประเสริฐมากเลยที่ <laughs> มนุษยชาติผลิตครีมหรือโลชั่นอะไรทาหน้าอะไรที่มันอยู่ในซองแบบนี้นะคะเพราะว่ามันใช้ง่ายพกสะดวกแล้วก็อย่างที่พิมเคยทำวิดีโอไปแล้ววิธีที่จะใช้ซองแบบนี้ให้คุ้มค่าคือใช้ เข็มเจาะนะคะมันจะได้อยู่กับเราไปได้นานๆแล้วก็มีครีมทาหน้าอะไรเล็กน้อยๆค่ะแท่งเล็กอันแบบเล็กๆนี้แล้วก็อะไรที่แบบมันสามารถใช้แบบ 2 in 1 ได้อย่างเช่นอันนี้เนี่ยของ Philosophy นะคะเขาชื่อ I Believe แต่ว่าพอพิมอ่านใน description ในที่บนกล่องเขาแล้วเนี่ยค่ะเขาบอกว่ามันใช้ทาได้ทั้งรอบดวงตาแล้วก็บนริมฝีปากด้วยนะคะทำช่วยให้แบบลดริ้วรอยรอบริมฝีปากตอนแรกเนี่ยมันอยู่ในกล่องนี้ถ้าของอะไรคุณที่มันอยู่ในกล่องนะคะกรุณาโยนกล่องทิ้งไปเอาไปเฉพาะตัวนะคะถ้าเกิดว่ากลับมาถึงบ้านน้ำไม่ท่วมจะยังมีโอกาสได้อ่านกล่องนี้อีกครั้ง มีแปรงสีฟันแล้วก็จะขาดยาสีฟันไม่ได้นะคะหลอดเล็กๆสักหลอดหนึ่ง Dental Floss ก็ไม่ต้องไซส์ใหญ่มากไซส์แบบนี้ก็พอ ที่สำคัญมากๆเลยสำหรับพิมที่พิมขาดไม่ได้คือต้องมีโรลออน คือเราไปอยู่กับคนจำนวนมากเราก็ควรจะทำตัวให้น่าอยู่ใกล้ๆน่าคบนิดนึงนะคะแล้วก็มีชุด เย็บผ้านะคะเล็กๆ2อัน แต่ของสิ่งเดียวที่ใหญ่อยากรู้ไหมอะไร ครีมกันแดดทาตัวเพราะว่าถึงเวลาแล้วเนี่ย หลังจากที่เราเลิกเป็นผู้ประสบภัยนะคะเราก็ไม่อยากจะโทรมสุดขีดตัวดำเป็นเหนียงหน้าดำกลับมาเพราะฉะนั้นนะคะของสองสิ่งที่เอา full size ไปได้คือครีมกันแดดทาตัวครีมกันแดดทาหน้านะคะนอกนั้นอันเล็กอันน้อยแล้วก็แบบเผื่อมันขาดเหลืออะไรก็ยังโอเคพอทนได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่อยากจะให้ทำก็คือเอาครีมกันแดด ชุดใหญ่ไปเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่ามี ครีมกระปุกใหญ่ๆนะคะแล้วก็ ไม่อยากจะห่อไปทั้งอันก็แนะนำว่าถ้าเกิดจะแบ่งใส่กระปุกเล็กๆแบบที่เล็กไซส์เล็กลงเนี่ยนะคะให้เลือกเป็นกระปุกที่เป็นพลาสติกบอกถ้าสังเกตเห็นเลยว่าของพิมพ์ตรงนี้ทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยไม่มีอะไรที่เป็นกระปุกแก้วเลยนะคะเพราะว่ากระปุกแก้วหนึ่งหนักสองมันแตกนะคะมันก็ไม่คุ้มกันสำหรับ ของบางคนก็บอกอธิบายพี่ไปเอากระเป๋านี่ไหนใส่แบบนี้ก็ได้นะคะเป็นถุงซิปล็อกแบบนี้แล้วแต่สะดวกค่ะว่าใครมีแบบไหนยังไงแล้วก็ของอีกอย่างที่พิมพ์จะนำไปนอกเหนือจากที่อยู่ในกระเป๋านี้เนี่ยก็จะมี ผ้าแบบนี้ใครรู้จักผ้านี้บ้างคะผ้านี้เป็นผ้าที่แบบว่าใช้เวลาที่แบบว่า สระผมมาสระผมเสร็จแล้วใช้อันนี้พันเดี๋ยวพิมจะพันให้ดูนะคะไม่รู้เคยเห็นปะขายในเซ็นทรัลแผนกแบบว่า พวก ผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่แบบเราสระผมจะยิ่งโดยเฉพาะแบบคนผมยาวถ้าคุณผมสั้นไม่เป็นไรไม่ต้องมีอย่างนี้ก็ได้นะคะถ้าคุณผมยาวพิมแนะนำเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปอยู่ตามที่ที่เขาไม่มีไดร์เป่าผมหรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นไข้เป็นหวัดขึ้นมามันจะยิ่งลำบากนะคะเดี๋ยวลอง test ใส่ให้ดูนะ ก็คือก้มหน้าลงด้านหน้าแล้วเอาผมลงแบบนี้ ใส่เข้าเอาผมใส่เข้าไปด้านในให้หมดนะคะ เขี่ยเขี่ยเข้าไป พัน แล้วก็ มัดแล้วก็มันจะมีกระดุมอยู่ข้างหลังนะคะ ก็เอาจุกตรงปลาย หลุด <laughs> เอาจุกตรงปลายนะคะไปติดกับกระดุม แบบนี้ มันก็จะอยู่ ก็คือเราจะสามารถที่จะแบบว่าช่วยให้มันเพราะผ้านี้เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์มันช่วยให้ผมแห้งเร็วด้วยค่ะเพราะนั้นก็คือ แบบนี้ยังช่วยให้ผมเราแห้งเร็วมากขึ้นแล้วก็ไม่ลงมารำคาญด้วยนะคะเพราะนั้นนี้เนี่ยพิมก็จะ คงจะนำติดไปด้วยเพราะว่าผืนมันไม่ใหญ่เลยมันเล็กๆแค่นี้ นะคะพับไปเหลือเล็กนิดเดียว ก็นั่นคงจะเป็นทั้งหมดทุกอย่างนะคะแทบจะทุกอย่างแล้วก็โอเคมีที่ติดผมเพราะว่าเวลาไปเนี่ยพิมจะไม่ไปอย่างนี้แล้วค่ะในชีวิตจริงไม่รู้ว่าเคยมีใครเจอพิมพ์ข้างนอกบ้างไหมอ่ะพิมจะแทบจะไม่เคยเห็นพิมพ์แบบนี้เลยนะคะพิมจะอยู่ในสภาพ มัดแบบมัดจุกขึ้นไปแล้วก็หนีบไอ้พวกอย่างนี้เสมอนะคะคือจะเห็นหน้าแบบนี้จะไม่มีทางได้เห็นน้อยมากถ้าเกิดเจอแบบว่าปล่อยผมสยายแบบนี้นี่คือแบบช่วงโปรโมชั่นมากๆเลยนะคะน้อยมากแล้วก็ถ้าใครอยากชอบติดกิ๊บดำเลยก็ติดบนหัวไปเลยนะคะสำหรับกระเป๋าพิมก็คงจะเป็นกระเป๋าไซส์ประมาณนี้เท่านั้นเอง ชุดนอน1ชุดชุดชั้นในอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสื้อกางเกงอีกสักอย่างละ2ตัวเอาเป็นผ้าบางหน่อยก็ได้นะคะไม่ต้องหนามากแล้วก็อาจจะมีผ้าพันคอสัก1ผืนเผื่อจะห่มหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็ ในยามน้ำท่วมแบบนี้รักษาตัวกันด้วยนะคะขอบคุณที่ดูวิดีโอนี้นะคะหวังว่าคุณคงยังไม่ท่วมถ้าท่วมก็พยายามสู้ๆต่อไปพิมก็เป็นผู้ประสบภัยคนหนึ่งกันค่ะเอาละค่ะเราเจอกันในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเดี๋ยวเก็บตกนิดนึงนะคะเดี๋ยวใครจะบอกอ่ะแล้วชุดคิดของป้าไม่มีเครื่องสำอางเลยเหรอโอ้ไม่มีค่ะ <laughs> เพราะว่าถ้าเป็นผู้อพยพจะเป็นผู้ลี้ภัยแล้วก็จะมานั่งแบบว่าโปะเครื่องสำอางเช้าล้างเครื่องสำอางเย็นคงไม่เหมาะนะคะแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีที่ให้ล้างเครื่องสำอางเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยแล้วมันอุดตันมันจะยิ่งแย่เข้าไปอีกนะคะก็ประมาณนี้แหละค่ะคงไม่มีเครื่องสำอางนะคะ